สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เมื่อวาน ซ้อมอันนั้นก็เลยบ่ได้มาเพราะมันซ้อม
ตอนนี้อยู่ในห้อง ซ้อมครับบรรยากาศการ
ลำเรื่องวันที่ 30 ก็เลยบ่เข้ามา
ลำเรื่องครับพี่น้องครับผม
พอเราเข้ามาก็บ่ได้เว้าอิหยังแหม ก็ไม่มี
พระเอกบนโซเลกันครับพี่น้อง
อะไรมาก็มาส่องเบิ่งซื่อๆก็ออกไปคือเก่า
ซ้อมลำ เรื่องไลฟ์สดประมาณนี้แม่น
ก็เลยบ่ได้เข้ามา ก็เลยท่าแต่ซ้อมเต้นซื่อๆ มื้อนี้เพิ่นว่าซ้อมลำเรื่องวงเราก็เลยเข้ามาเดะนี่ คันซั้นก็บ่เข้ามาเดะ
บรรยากาศการซ้อมครับพี่น้อง
เพราะว่า มันเริ่ม30แล้วก็บ่ขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าของเต้น
ลุ่มไทยลุ่มไทยพระเอกลุ่มไทยพระเอกโชค พี่โชคเริ่มเลยครับพูดเลยครับพี่โชคครับ
ไอ้ดารา ไอ้ดารา
ไปเลยครับฝากซ่องให้ผมเนี่ยพี่โชค
อ่านถ่ายในไสน่ะ ถ่ายคลิป YouTube เหรอ
ลงบ้านแดงบ้านแดง มันบ้านแดง
แทนที่เราได้ถ่ายตัวจะสิได้ฝากช่องในช่องเรา
เออพี่โชคไทยพี่โชค
เอ อ
โอเคถ่ายกันไหม้
โอ ยเนาะ เดี๋ยวๆๆ 99%แล้ว
พระเอกบอยกับหัวอย่างเดียวครับพี่น้อง <laughs> อารมณ์ดีครับ
นั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเราถ่ายจั่งซี้เรายังสิได้ฝากช่องถูก
นี่จังสิเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
เอาลงเนี่ยบางนา
ซุ่ม EP ไป EP ไป
นะ
มันบ่เห็นหน้าเราต้องเอาตรงนี้จั่ง
EP นี้เอาพระเอก
โอ
เห็นหน้า
โชคผู้เดียว
เคครับ
EP นี้
เอวี่นี่ทายแต่พี่โชคเนาะ
พระเอกโชคพระเอกสิดังในอนาคต
อันฝากช่อง อิหยังเกาะ พี่บอยชื่อช่องชื่อหยังเกาะ
บอยยุทธนา
บอยยุทธนาสาว
ลำเพลิน Official
ลำเปิน
ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ทันได้แล้วนะครับ
บ่ทันได้แล้วจักเทื่อ เราเฮ็ดให้อยู่
แล้วก็ช่องของน้องฟิล์มนะครับ
ครับผม
นี่แล้วแล้วนี่
ฟิล์มหยังเกาะ
ฟิล์มพิพัฒน์พล ลำเพลิน Official ครับ
ชื่อหยังเกาะนะ
พิพัฒน์พลแหม
พิพัฒน์พล
แม่นครับ
ฟิล์มพิพัฒน์พลเด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า
แม่นครับ
เอ๊ะ
เออ
ลำเพลิน Official นะครับเข้าไปกัดติดตามให้น้องให้เด้อนะครับ
คร บ ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากให้เด้อ
พี่ปอครับ
สองสอง
สวัสดีครับ เบิ่งการแต่งตัวพี่น้องเบิดโอ้ยปากมันคือแดงเลย
จูบดูไหมล่ะฟิล์ม
<laughs>
อยากแดงกว่านี้เราจะจูบให้
โอ้ย
จะได้ติดกันแต่จูบไม่ติดหรอกเพราะเราเป็นลิปแมท
พี่บอยยังไม่แดงเลยพี่เปา
อ่า
<laughs>
พี่บอยหัวเป็ดอย่างเดียวเลยนะ
นี่น้องใหม่ครับ สวัสดีจริงๆครับ
โอ้ กล่องซุปหอดกระดูกที่เลย
เออ
ลูกคุณคนฉันออก
ถ่ายหน้าปกกันนะ หน้าปกกันนะหน้าปกกันนะ หนึ่งสองสาม
จะไหนเข้ามาถ่ายคนงาม
สองคนนี้เอ้ยน้องกันบ่ คือหัวล้านคือกันเถอะ
เอาเบิ้งเออจักบาท
<laughs> ทำลายร่างกายด้วยนี่พี่น้อง
น้องฟังเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ องอิงองอิง ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ครบเนาะ ยังมาไม่ครบกันเลย
ฉากแรกมาครับ
พี่โชคมาแต่ก่อนหมู่ครับ บ่แม่นมาแต่ก่อนหมู่บ่แม่นเพิ่นนอนอยู่นี่บ่เมื่อคืน
อันนี้เขาล่ำ อันใดอัน30บ่งาน30บ่
บ่เราลำงานของเราเดะนี่
อ๋อเตี๋ย
ซ้อม
ผาแดงเดะนี่30ไม่ได้ไม่น่าจะไม่ได้ซ้อม
ยางทายไหมลูกยางทาย
อาจจะซ้อมอยู่เทิงเวทีหรือเปล่า
อืม
บ่ต้องอาย เป็น YouTube นะ เป็นยูทูบเบอร์ห้ามอายนะแหกไปเลยปากถ้าเรา
ต้องกี่นาทีนี่ครับพี่เปา
แปด
เอา8เลยเหรอ
ยังว่าให้มีรายได้ถ้าอยาก3-4 นาทีก็ได้
3-4 นาทีนะตอนนี้3 นาทีแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับทีนี้
เอา
มีแค่นี้
มันงั้นไอ้มีคอนเทนต์สาระเอียงลงไรแล้ว ลงคลิปแล้ว ฮะ
ลงไปเลยชั่วโมงของผม
เนาะบอกว่าก็ยังไงก็หาคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจแน่ช่วงแรกเดี๋ยวคนติดตาม
เปิดพระเอกคือนางพับเพียบแท้พี่น้อง
เรียบร้อยเนาะ
ไม่ว่าเป็นเมพญา
เมียพญา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับก่อนครับพี่น้องครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ